ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตในการเล่นอุปกรณ์ weight training นะครับที่ใช้ ในการฝึกกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะครับ machine weight เครื่องนี้นะครับ ท่านผู้ฝึกนะครับ จะเริ่มจากการปรับ setup นะครับ ในเรื่องของ ทิศทางในการเคลื่อนไหวของหลังของผู้ฝึกเองนะครับ ลักษณะการปรับนะครับ จะมีดึงปรับองศาความกว้าง และแคบในการเคลื่อนไหว นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ฝึกนะครับ เข้าไปนั่งนะครับ และปรับนะครับ เบาะ ในการนั่งนะครับ ให้อยู่ชิดกับก้นของตัวผู้ฝึกนะครับ มือจับเพื่อปรับระดับนะครับ เบาะที่จะ ดันไม่ให้ ตัวผู้ฝึกเนี่ยนะครับ โยกย้ายหรือว่าเคลื่อนที่ในขณะในการฝึกนะครับ เมื่อปรับได้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ฝึกก็เลือกการปรับใช้น้ำหนักให้เหมาะสมกับผู้ฝึกเองนะครับ นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ฝึกก็ set up ร่างกายโดยการนะครับ จัดระเบียบร่างกายในการฝึกที่ดีนะครับ ท่านี้ท่านผู้ฝึกจะต้องเอามือประสานกันที่หัวไหล่นะครับ อยู่ลักษณะตั้งฉากลักษณะนี้กับลำตัวนะครับ เสร็จแล้วนี่คือท่าเริ่มต้นในการเล่นนะครับ ดันลำตัวไปด้านหลัง นะครับ นี่คือท่าสิ้นสุดในการฝึกนะครับ และทำต่อเนื่อง ครับทำต่อเนื่อง ครับ เริ่มต้น ดัน สิ้นสุดในการฝึกทำต่อเนื่อง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตามจำนวนครั้งจำนวนเซตที่ท่านฝึกต้องการนะครับ เท่านี้ท่านฝึกก็สามารถ บริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ